วันนี้นะครับก็พาอาจารย์เหมา กับน้องไรเนี่ยมา
น้องหมอกครับ
ฮะ
น้องหมอกครับ
น้องไรนะ
น้องหมอก สวัสดีครับก่อนครับ สวัสดีครับอืม
สวัสดีครับวันนี้ก็พากันมาเที่ยวที่ วัด ป่าพระ พุทธอุทยานอ่าวัดป่าพุทธอุทยานนะครับ
พุทธ ครับผม
ก็วันนี้ก็เดินทางมาเดี๋ยวจะพาไปหาหวย น้องหมอกหาหวยเป็นไหม
<laughs>
ไหนดูซิถามก่อน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีท่านผู้ชมก่อนอืมอืม
หวัดดีอะไรเออหวัดดีวันนี้วันนี้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วต้องรู้จักหาหวยนะ
เดี๋ยวไปหาหวยกันนะครับ <laughs>
ใครเลี้ยงก๋วยเตี๋ยววันนี้ ฮะ
วันนี้คุณลุงประวัติเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวครับอ่า
<laughs> วันนี้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด็กเพื่อที่จะพาเด็กมาขอหวยนะครับ เดี๋ยวเราไปขอหวยกันที่ที่นี่ที่อะไรเขาเรียกเรียกวัด
ครับผม
ป่าพุทธอุทยานนะวัดป่าพุทธอุทยาน
พระอุทยาน ครับ
อยู่ที่ภูสิงห์
อำเภอภูสิงห์
นะครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็
ครับผม
ตะเคียนที่นี่ ถ้าใครขอดีก็จะได้เลขเด็ดๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปขอกันนะที่ตะเคียนวันนี้แหล่งที่นี่เป็นยังไงบ้างธรรมชาติ
ครับผม ข้างล่างนี้ก็จะเป็นเขื่อนครับ
ข้างล่างก็จะเป็นเขื่อนสวยงามนะ
ครับ รอบๆวัดก็จะเป็น
อ่า
เป็นภูผาผาหิน
เป็นภูผาผาหิน
ครับ
เนาะ
ชมวิวสวยงาม
จุดชมวิวสวย
ของภูสิงห์ครับ
ตรงจุดเนี้ย อ่าอาจารย์เหมาถามผมว่าตรงจุดนี้ทำไมเขาต้อง กั้นไม้ไผ่ แล้วก็จุดจุดเนี้ยเขาเป็นการล่ำลือทางสายมูเตรู ครับสายมูเตรูหรือว่าสายพญานาคนะครับก็เขาก็จะ บอกว่ารูรูเนี้ยนะครับในในช่องในช่องรูช่องแคบเนี้ย ก็จะมีช่องช่องเลื้อยไปเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับเลื้อยไปตรงจุดจุดข้างหน้านะครับก็เพื่อที่เขาเรียกว่าเป็นช่องของประตูประตูของ องค์
จากประตูบาดาลสู่
พญานาคนะครับ อ่า
เมืองมนุษย์โลก
อ่าจากเมืองบาดาลเข้ามาเนาะนะครับก็วันนี้ก็มาแล้วได้เห็น
ครับผม ด้านนี้เป็นเป็นร่องนะฮะ
อืม
ด้านล่างเป็นร่องยาวไปถึง
อ่า
ใต้ฐาน
อาจารย์เหมาดูแล้วเป็นไงบรรยากาศที่นี่
ก็บรรยากาศดีครับ
อืมแล้ว
อืมเป็นป่าไม้ชุ่มชื่น แล้วก็ มีทั้งหินพร้อมด้วยด้านล่างมีทั้งน้ำกว้างใหญ่ครับ
อืม อ่า อืม
นะครับ วัดก็ร่มรื่นครับ
แล้วไหว้ขอพรปู่อย่าง
ขอแล้วครับนะ
ขอพรปู่แล้วขอให้เขียนเพลงแล้วก็ดังๆเลย
ครับผม ครับผม ขอให้มีคนติดตามเยอะๆ ขอให้เสียงเพราะ
ก็
ขอให้แต่งเพลงโดนๆครับผม
อ่ะ ขอแต่งเพลงโดนนะเราก็เป็นมือปืนรับจ้างกันด้วยนะครับรับจ้างเขียนเพลงรับจ้างแข่งเพลงรับจ้างทำดนตรีซาวเพลงนะครับต่างๆนานา
ครับผม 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 รับอัดเสียงด้วยครับ
อัดเสียงก็ทำแล้วก็สปอตโฆษณาก็ทำนะก็
ครับผม
ถ้าใครสนใจหรือว่าอะไรเดี๋ยวก็ค่อยติดต่อกันเข้ามานะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะรับทำทุกอย่างครับอาจจะทำ โฆษณาออกหาเสียงอะไรเงี้ยช่วงนี้
ครับได้ครับ เพลงเลือกตั้งด้วยนะครับก็มี
ช่วง ช่วงนี้ก็อะไรนะกำลังเลือกตั้งกทม
อันนี้ไม่ได้งานกับเขาครับ
<laughs> ไม่ได้งานเลย
อยู่ไกล <laughs> ครับผม
<laughs> เสียดายมาก อ่ะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูอ่ะอาจารย์เหมาเดินไปดูกันครับอันนี้ก็จะเป็นที่นี่เนาะ
ครับครับผม
เป็นอ่า องค์ปู่มุจลินป่ะเขาเรียกอะไร
ฤาษีสัตตนาคราช
สัตปู่สัตตนคราชใช่ไหม
ครับ
อืมตรงนี้นะครับก็ หลายครั้งนะที่ผมเดินทางมาที่นี่หลายครั้งที่ผมมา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 ขอตัวเลขที่นี่
ครับ
แล้วก็มีหลายคนที่มาขอตรงจุดนี้ก็ถูกนะแต่วันนี้เราไม่ได้เอาทูบเลขทูบเสียงมานะครับก็ถือว่าจุดธูปบอกกล่าวท่านแล้วนะครับเดี๋ยวก็ ไปขอตัวเลขข้างหน้ากันนะครับตรงนี้นะครับก็หลายๆคนที่สนใจ ที่จะมาที่นี่นะครับก็เชิญแวะเวียนนะครับมาเที่ยวมาชมมาขอพร นะครับหรือมาขอโชคขอลาภกันนะครับหลายคนก็มาแล้วก็จะได้โชคได้ลาภประสบความสำเร็จกันกับที่ที่แห่งนี้นะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับก็จะมีลูกแก้วนะครับอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบนนะครับอันนี้เดี๋ยวไปขอเลขที่แม่ตะเคียนกันครับเดี๋ยวจะพาอาจารย์พินกับอาจารย์เหมามีมุล ก็จะพาไปขอเลขที่แม่ตะเคียนกันนะครับเดี๋ยวเดินทางไปขอกันนะครับ นี่อาจารย์พินเดินขออาจารย์พินจะไปขอเลขตะเคียนใช่ไหม
ครับ
ไปขอเลขตะเคียน
ครับ
อ๋อวันนี้ก็มาอาจารย์พินกับอาจารย์เหมาเดี๋ยวจะพาไปดูว่า อ่าจะมีใครเห็นเลขอะไรกันบ้าง แต่เห็นคร่าวๆบอกว่าอาจารย์พินก็มีตัวเลข
มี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 ตัวเล็กบางแล้ว
มีตัวเลขบ้างแล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าอาจารย์พินมาวันนี้นะครับมาที่นี่นะครับจะสัมผัสหรือจะเห็นตัวเลขอะไรนะครับหลายๆคน ที่เคยติดตามหรือว่าเคยดู นานๆมานะครับเพราะว่าช่วงหลังๆก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับเมื่อก่อนก็อาจารย์พินก็จะเป็นผู้สื่อนะครับกับสิ่งลี้ลับนะครับหรือว่าแม่ตะเคียน
นานๆมา ไม่ตะเคียน
ต่างๆ นะครับที่ สามารถสัมผัสได้นะครับท่านก็จะลงท่านก็จะบอกวันนี้นะครับเข้ามาติดตามดูว่าอาจารย์พินเดินทางมาที่นี่เดินทางมาขอแม่ตะเคียนที่นี่รู้สึกว่าเมื่อปีที่แล้วนะที่เรา ปีที่แล้วเนาะที่เราอุ้ยสองปีแล้ว
ครับ สองปี
สองสองปีจะสามปีแล้วที่ที่มาขอที่เนี่ยตอนที่ที่มาตอนนั้นโอ้แบบเข้ากันแบบ
เขา
ตรงๆหลายรอบ
ตรงๆหลายรอบ
หลายรอบมากช่วงนั้น
ได้สร้างพญานาคนะ
มาจนได้สร้างองค์ปู่
พญานาค
สัตตนาคราชนะครับ ก็ที่เราสร้างกันนะครับก็ได้จากการร่วมแรงร่วมใจจากการศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาที่ได้โชคได้ลาภที่นี่วันนี้นะครับก็ถือโอกาสดีนะครับเดี๋ยวจะอาจารย์พินจะมาช่วยสัมผัสนะครับช่วยสัมผัสว่าจะมีตัวเลขอะไรจะมีตัวไหนนะครับก็มาดูนะครับ โอ้ใส่เสื้อเสื้อกองทัพกองทัพบกมา <laughs> อ่ะนะครับเอามาเร็ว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  มาอันนั้นเห็นอะไรเมื่อกี้เห็นรูอะไร
เห็นเห็นรูแย้ครับแย้แย้ตัวใหญ่ครับ
เห็นรูรู รูแย้
ครับผม
รูแย้ตัวใหญ่มาก
ครับ อุดมสมบูรณ์ครับ
ก็ที่นี่ก็เป็นป่าไง
ครับ
ป่าก็จะอุดมสมบูรณ์นิดนึงนะครับ
ผมรูแย้เยอะมากครับ
อ่าเดี๋ยว
รอบๆ มีแต่รูของ
อาจารย์เหมาบอกว่าไม่กล้ามาเมื่อกี้ไม่กล้ามาตรงนี้เพราะอาจารย์เหมาเป็นคนกลัว
<laughs> ไม่กล้ามาคนเดียวครับ
<laughs> เป็นเป็นเป็นคนกลัวมากกลัวความมืดครับ กลัวความมืดนะเดี๋ยวจะอาจารย์เหมาจะมาขอตัวเลขที่นี่นะครับขอตะเคียนที่นี่นะครับก็มาดูว่า ตะเคียนแม่ตะเคียนที่นี่จะสื่ออะไรหรือจะให้ตัวเลขอะไรกับอาจารย์พินกันนะครับอ่ะมาติดตามชมกันครับ เอาเข้าไปจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าว
เด็กลืมก็ติดว่าคุณ
วันนี้ก็มารอครับติดตามนะครับกับ เลข แม่ตะเคียนนะครับกับอาจารย์เหมานะครับวันนี้ก็ เดินทางมาขอหวยกับเขาด้วยนะครับ
ครับผม
ก็เขียนบอกว่าเอ่อ ได้โชคบ่อยอยู่นะแต่อาจารย์เหมาก็นานๆจะซื้อ
ครับผม
งวดนี้ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรหรือเปล่าหรือชอบเลขอะไรหรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวมาติดตามนะครับถึงตัวเลขกันนะครับตอนนี้อาจารย์พินก็กำลังจุดธูปนะเพื่อที่จะบอกกล่าวแม่ตะเคียนครับ มาถึงนี่ก็กาชอบร้องมากเลย
อืม
แปลกครับผมไปตรงไหนมันก็เจอแต่กา
ห้าห้าห้าอยู่นี่แหละ
อืม
ชีวิตมักเจอแต่กาครับ
มันก็รูแย่ออกมา ทำไมรูแย่แถวๆนี้มันเยอะมาก
มาเข้ามาเข้ามานั่งมา
ถูกมันเสมอขึ้นแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์พินสัมผัสนะครับถึงนั่น ตัวเลขก่อนครับว่าจะมีตัวไหนตัวเลขอะไรนะครับ
ผัดอะไรสัมผัสแล้ววันนั้นจะไหนตัวไหนอีก
มา มาฝากครับ อืม
ก็เอาเลยตัวเล็กนี่ยังอยู่นี่เหมือนเดิมเลย
อืมอาจารย์พินได้แล้ว
ครับ
อาจารย์พินได้ตัวเลขแล้วว่างั้น
ครับ
ได้ตัวเลขอะไรบ้างอาจารย์พิน
ตรงนั้นได้มาสี่สองเก้าเลขล่างแปด หกแปดเลขถูกจุดอีกได้ สี่สองเก้าเหมือนกัน
สี่สองเก้า
ครับ
ได้เลขสี่สองเก้า
ครับ
แล้วก็ได้มีอะไรนะเมื่อกี้สี่สองเก้ากับอะไรนะ
หกแปด
หกแปด
ครับ
สี่สองเก้ากับหกแปด
ครับอยากเสียงไทยเสียงเลขทูปไอ้ไข่เอามาจากหลวงพ่อถวายเอามาจุด
อ๋อ อืม
ดูอีกมันเข้ากันไหมกับเลขแม่ตะเคียนอย่างนี้นะ
อ่า
แต่จุดดูก็มันได้มาสี่สองเก้าเหมือนเดิมนี่ยังอยู่ครับนี่
ได้ ได้ตัวเลขสี่สองเก้าเหมือนเดิม
ครับนี่ยังอยู่ครับสี่สองเก้า
อืม ได้ตัวเลขสี่สองเก้าเหมือนเดิมอาจารย์พินบอกงั้นนี่ให้มาดูตรงนี้
ครับ นี่นี่
ไหนอ๋อนี่ที่ที่ล้มนี่ใช่ไหม
ครับในสี่สองเก้า
อ่าสี่สองเก้าอันตรงนี้สี่สองเก้าเลย
ครับแม่ตะเคียนก็ให้มาสี่สองเก้ากับหกแปด
สี่สองเก้ากับหกแปด
ครับ
หกแปดด้วยนะ
ครับ
สี่สองเก้ากับหกแปดนะครับ
อยากอยากรู้ ถวาย เอาจากหลวงพ่อมาถวาย
อืม
ธูปไอ้ไข่มา
อืม
จุดจุดดูอีกก็ได้มาสี่สองเก้า
ครับก็ถือว่าเป็นเลขที่ ตรงนะโดนใจไหมอาจารย์พิน
โดนใจครับหาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้เลย
ฮะ หา
หาซื้อกองสลากไม่ได้เลย
หาซื้อยังไม่ได้ก็คือได้มาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ ได้ก่อนก่อนมานี่แล้ว
ก่อนก่อนที่จะมานี่ก็ไปหาที่ที่ที่นั่นมาแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็มาสัมผัสที่นี่อีกทีหนึ่งแต่สัมผัสที่นี่ไม่ได้ได้ต่างหากได้เลขต่างหากได้เลขเลขอะไรนะ
ครับ อะไรตัวนี้แหละครับ
อันนี้จุดหรือว่าสัมผัสได้ตัวนี้ด้วย
และสัมผัสด้วยได้ตัวนี้ด้วย
ได้ตัวนี้คือว่าตรงกันสามที่สี่ที่นี่
ครับ ตรงกัน ครับ
ตรงกันโดนใจตัวเลขนี้
ตรงกัน ครับ
อืมนะนะครับ
คอยดูพรุ่งนี้อีกมันจะได้ตัวไหนวันพระแม่ตะเคียนวัดอุทิเออเด
อืม
วัดนี้วัด
วัดอะไร
ผู้
วัด
ผู้แสนวัดผู้แสนครับ
ภูแสนภูแสนหนองมีมีที่วัดภูแสน
ที่วันตาตุม
อ๋อนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมารอติดตามนะ
วัดปาน
มารอติดตามดู
ก็ติดตามอีก
นะครับ แต่วันนี้อาจารย์พินได้แล้วสี่สองเก้า
สี่สองเก้า
กับ
หกแปด
หกแปดนะครับสี่สองเก้ากับหกแปดเนาะนะครับ
ครับ ครับ
ก็วันนี้เดินทางมา และอาจารย์เหมาเห็นอะไรไหมวันนี้งวดนี้ยังไม่เห็นเลย
ยังครับ ก็มา
<laughs> ก็มามากับอาจารย์พินก็ถือเอาเลขอาจารย์พินไปก่อน
<laughs> กับอาจารย์ด้วยนะครับ ก็ก็ตามกันไปครับ ว่าอันไหนว่าใช่ก็ใช่ตามเลยครับ
อ่า
ก็เห็นก็เห็นมัน
<laughs>
มันไปไหนก็เห็นเหมือนเดิมนี่เลย
ครับ
อืม
เมื่อกี้ท่านอาจารย์ทินบอกว่าก่อนจะจุดนะครับ ก็ เสี่ยงสัมผัสดูก่อนกับเจ้าแม่นะครับ
อืม
ว่าไปเห็นตรงใกล้ๆกับมือใช่ไหมครับ
ใกล้ๆกับมือ
ว่าว่าว่าสี่สองสี่เก้าหรือเก้าสอง
ใกล้ๆกับมือ
สองสองสี่เออสี่สองเก้า
สี่สองเก้าแล้วก็
ครับ
อืม
หกแปด
หกแปด
ครับ แล้วก็จากนั้นก็มาจุดอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
จุด
อืม
พอจุดไปก็
สุเชียงไทย
ก็บอกว่าได้ตัวนี้เลยครับ ครับ
อืม
ท่านบอกอย่างนั้นนะครับ
พอจุดมาก็ได้เป็นตัวเลขสี่สอง
ใช่
สี่สองเก้าเหมือน
เก้ากับ หก
ใช่ครับ
เดิม
แล้วก็หกแปดที่อาจารย์พินก็ก็คือเหมือนกับมาแล้วก็เห็นยัง
ครับ
ใช่
เห็นอยู่สัมผัสเหมือนเห็นตัวเดิมอยู่
ครับ
จะเสี่ยงดูมัน
สม
เสียง
จะเข้ากันไหมอย่าง
สัมผัสได้แล้ว
อืม
นี้นะ
แล้วก็มาเสี่ยงจุดดูแล้วก็ใช่เลยครับ
อืม อืม
มันเข้ากันไหม
สัมผัสได้แล้วก็ได้มาตั้งแต่ก่อนที่จะมานี่ด้วย
ใช่
ครับ
ครับ
บอกเห็นบอกว่าหาซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้ว
หาไม่ได้
แต่ไม่ได้
หาไม่ได้
ครับ
พอมาสัมผัสที่นี่ก็ยังเหมือนตัวเดิมอีก
ครับ
พอจุดธูปอีกก็เป็นตัวเดิมอีก
ตัวเดิมอีก
ใช่ครับ
อือหือนะครับก็
มันจะเข้ากันไหมเนี่ยมันจะออกไหมวันนี้
จะเข้าไหมถ้าออก ถ้าออกแบบนี้ ถ้าแบบมาแบบนี้ แบบนี้ก็แสดงว่า ปังปัง
ปังปัง
รวยรวย
รวยรวย
นะนะครับ ก็ถือว่า
<laughs> ทางงวดก่อนมันจะออกอย่างนี้ก็รวยแล้วนี่เออ
อื ม นะครับ อันนี้ก็เดินทางมาที่อะไรนะ วัดอะไรนะ
วัด
วัด
ในวัดภูเสน
ภูวัดป่า
โอ้วัดป่านะ
วัดป่าพุทธอุทยาน
ครับพรุ่งนี้จะไป
นะ อ่าตำบลใดรู้ไหม
ภูเสน
จำได้ไหม
ตำบลนี่ตำบล
ผมจำตำบล
โคกตาลไหม
จำตำบลไม่ได้ แต่ว่าอ่า
ไปโคกตาลไหม
อำเภอภูสิงห์
อำเภอภูสิงห์จำได้
ภูสิงห์ครับ
ศรีสะเกษ
แต่อำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษนะครับ ก็ที่นี่นะนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ที่นี่ก็มักจะมาขอกันบ่อยอยู่แล้วครับ ที่นี่เหมือนกับคุณแม่ที่มาเข้าทรงเนาะแต่ตะเคียนที่เขาแกะสลักนี่สวยมากนะ
ครับ
ครับผม องค์แม่สวยมากเลยครับ
อ่าแม่ตะเคียนนี่องค์แม่นี่สวยมาก สวยงามนะ
ครับ
สวยงามมาอิ่มเอิบครับมองแล้วก็ สบายนะครับ แล้วก็ท่านก็น่าจะเมตตาให้กับลูกหลาน
ท่าน น่าเมตตาครับ
ให้กับลูกกับหลานเราได้โชคได้ลาภเฮ้ยเห็น
ครับ ให้โชคให้ลาภให้โชค
เองเห็นเลขอะไรไหม
ตัวเล็กได้เลขอะไรครับบอกหน่อย
บอกหน่อย
ไม่มี
ฮะเห็นไหม มองเห็นไหมเห็นเห็นเห็นเลขอะไรไหมที่ตะเคียนเห็นไหม
อืม
ฮะ
ไม่ครับ
ไม่เห็นเลย ทำไมไม่เห็นนะเลข
<laughs> อันนี้เลขอันนี้ก็เหมือนกัน
ไหนมาดูซิเลขอะไรมาดูมีมาดู
อันนี้ก็เหมือนกันนะแต่เก้ากลับก็เป็นหก
อ่าแต่ก้าวกลับเป็นหก
เลขหก
อืม
เก้า
เป็นหก
เป็นหกสองสี่สี่สอง
อืม อืม
เหมือนกัน นี่หนึ่งถ้าเวถ้ามันออกในเลขหกก็เป็นเลขเก้าเด้ออย่าลืม
นะ
ครับ
อ่าก็นี่
เด้อ
ครับ
ไงที่ที่ที่เนี่ยที่เราได้มา
ครับ
ครับ
เนี่ยที่จุดสี่สองเก้าแล้วก็สัมผัสว่าสี่สองเก้าแล้วไอ้ที่ตั้งนั้นก็เป็นสี่
นี่ ครับ
สี่สองหกนะ
สี่สองหก
ครับ
เป็นเลขกลับเนาะ
ครับผม
นะครับอาจจะเป็นเลขกลับนะครับ อ่านะครับ ก็ลองเอาไปลุ้น ลองเอาไปเสี่ยง ลองเอาไปพิจารณากันดูถึงด้านตัวเลขวันนี้นะครับ ที่เรามาที่วัดป่าอุทยานมาที่จุดแม่ตะเคียนนะครับ ที่เป็นอ่าต้นตะเคียนหรือรากตะเคียนหรืออะไรนะครับ สักอย่างก็นำมาเกะเป็น องค์แม่ตะเคียนนะครับ เป็นดูแล้วก็ เงาตลอดอ่ะเหมือนนี่ตลอดเลยนะ
ครับ
มันไม่ไม่ไม่ดูไปไม่เหมือนไม้เก่า
ครับ
ดูจะไปเป็นเหมือนเนื้อไม้ที่ใหม่สดตลอดนะครับ ดูแล้วนะครับ ก็อาจจะหลายคนอาจจะมีตัวเลขอยู่ในใจนะครับเผื่อวันนี้เราก็มานำเสนอแนวทางนะครับ มานำเสนอแนวทางให้กับท่านผู้ชม ให้กับท่านผู้ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามชมทางช่อง Pnewssurin Thailand ของเรานะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์พินนะครับแล้วก็อาจารย์เมามีมนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ก็วันนี้ก็อาจารย์เมาก็ถือโอกาสมาพักผ่อนสมอง ปกติก็ปกติก็อยู่แต่ห้องอัด
ครับผม ครับผม
ห้องอัดผมก็เลยบอกอาจารย์ออกมาเปิดโปงเปิดสมองให้มัน
<laughs> พักผ่อนครับ
มีจินตนาการในการทำ
ดูวัดดูวาครับดูป่าดูไม้ดูนกดูไม้ครับ
มาดูนู่นดูนี่ อ่า วันนี้ก็ถือโอกาสมาก็ได้มาชื่นชมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์พินนะครับที่พามาอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณป่าเดี๋ยวเราเดินทางกันไปต่อนะครับ เพราะว่าวันนี้เดินทางมาแล้วก็อาจจะไปหลายที่ เพราะว่าต้องไปให้คุ้มว่างานอาจารย์พินว่างั้นต้องไปหลาย
ครับ ครับ
ๆ ที่เพราะว่าเรามีหน้าที่เสาะแสวงหาตัวเลขนะครับก็ว่าเราจะไปที่ไหนอะไรอย่างไร
ตัวเลข
ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ กดกันเยอะๆนะครับกดกระดิ่งกันไว้ แล้วก็กดไลค์นะครับกันเยอะๆเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ แนะนำสถานที่ต่างๆ แนะนำความเป็นไปได้ต่างๆนะครับ วันนี้วันที่ เท่าไหร่ละอาจารย์พินสิบ สิบสี่
สิบสี่ครับ
วันนี้สิบสี่ละวันนี้สิบสี่ละใกล้จะหวยออกละเหลืออีกสองวัน
ครับ พรุ่งนี้สิบห้าครับ
อ่า
วันพระพรุ่งนี้
พรุ่งนี้สิบห้าวันพระ
ครับ
จะจะอีกวันพระก็มีหลายคนนะที่จะทำพิธีวันพระนะครับ
จะจะอีก คอยลุ้นอีก
ก็มารอลุ้นนะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางกับอาจารย์พินให้มาแล้วกับ
ครับ
สี่สองเก้านะครับสี่สองเก้ากับหกแปดนะครับสี่สองเก้าหกแปดบ๊ายบายนะครับอ่า
หกแปด ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ